โอเคในโฮเซยาบทที่4โอเคก็เราเห็นว่าเป็นคดีในศาล
อืม
ลองดูในโฮเซยาบทที่4ข้อที่1โอเคมนช่วยฟังช่วยอ่านให้เราฟัง
โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์เพราะพระยาเวห์ทรงมีคดีกับชาวแผ่นดินนั้น เพราะในแผ่นดินนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความเมตตาหรือการรู้จักพระเจ้า
โอเค ก็ในคดีนี้ก็เราเห็นว่ามีสามเรื่อง
อือฮึ
โอเคเรื่องแรกเขาไม่ซื่อสัตย์
ใช่
เวลาเราคิดถึงไม่ซื่อสัตย์มันหมายความว่าอะไร
ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ตรง ไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยอะไร
<laughs> ไม่ถึง
อิสราเอลไม่ซื่อสัตย์ยังไง
เออ
ไหว้รูปเคารพนับถือ
เออไม่ซื่อ
โอเคใช่
รูปเคารพ
เคารพ
นับถือรูปเคารพโอเคก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เล่นชู้กับพระอื่นๆโอเคก็ไม่มีความรัก
ใช่ อ่าฮะ
ชาวอิสราเอลไม่มีความรักยังไง
เพราะว่าเขาไม่ซื่อสัตย์เขาก็เลยไม่มีความรัก
ไปเล่นชู้
เออฮะใช่
มันเป็นคนละอย่าง
<laughs> รักไม่มีความรัก
ไม่อดทน
ถ้าเขารักพระเจ้าเขาก็จะไม่
โอเค เวลาเราคิด โอเคมีสองกฎใช่ไหมครับกฎแรกคืออะไร
อือฮะ อันแรกคือต้องรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ
กฎที่สอง
รักเพื่อนบ้าน
รักเพื่อนบ้านโอเคก็เวลาเราคิดถึงชาวอิสราเอลชาวอิสราเอลไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีของตนเองคือพระเจ้าพระยะเวห์
ใช่
โอเคและไม่รัก ก็อันนั้นเวลาเราอ่านต่อก็เราจะเห็นว่าเขาไม่รักเพื่อนบ้านเหมือนสมควร
อืม
จริงๆเขาใช้คนโจรเหมือนเป็นทาสของเขาเขาจะขายและซื้อคนเหมือนเป็นสัตว์
อืม
ก็เขาน่าจะเวลาเขาเก็บเกี่ยวสถานที่ของตนเองเขาน่าจะเก็บเกี่ยวทั้งหมด
อืม
ไม่เก็บสิ่งเหลือเพื่อคนจรมาเก็บเกี่ยวเขา ทำไม่ยุติธรรม เหมือนสังคมของเราใช่ไหมครับถ้าเป็นคนรวยก็เราสามารถมีทนายความและคนรวยส่วนมากเขาติดคุกไหม
ไม่
เขาไม่ติดคุกบางครั้งมันจะโอเคอย่าทำอีกนะไม่แต่เขาฆ่าคน
ใช่
ไม่แต่เขาขับรถเร็วและเขาฆ่าคนแต่เขาฆ่าคนจรก็ไม่เป็นไร แต่คนจนก็ทำผิดนิดหน่อยเขาติดคุกนานเพราะอะไรเพราะไม่มีทนาย ไม่มีใครป้องกันไม่มีใครดูแลโอเคอันนั้นผิดสังคมมันเป็นผิด ยุติธรรมโอเคชาวอิสราเอลเพราะเขาไม่มีความรักเขาทำไม่ยุติธรรมเหมือนกัน เขาทำไม่ยุติธรรมกับพี่น้องที่อยู่รอบๆเขา โอเคเราเห็นว่ามีคำโกหกมีการฆ่ากันมีคนขโมยมีคนทำผิดประเวณีก็เป็นสิ่งแบบนั้นเป็นผิดต่อเพื่อนบ้าน
อืม
สิ่งนั้นเป็นผิดที่เราทำ กับคนในสังคมเรา
อืม
โอเคและที่สามไม่ได้บันทึกที่สามเขาไม่รู้จักพระเจ้า อันนั้นคล้ายๆเป็นการสรุปเพราะเขาไม่รู้จักพระเจ้า ก็เขาซื่อสัตย์ไม่ได้ และเขารักเพื่อนบ้านก็มันไม่ได้ ในคดีที่เราอ่านในบทที่4บทที่5เราเห็นว่าพระเจ้าใช้คำโสเภณี
ใช่ใช่
12 ครั้งจริงๆคำเหมือนคำว่าโสเภณีนะเราอาจจะไม่ได้แปลตรงๆเป็นคำว่าโสเภณีแต่คำในฮีบรูที่เป็นโสเภณีครับ โฮเซียใช้22ครั้งในเล่มของเขา12ครั้งก็อยู่ในบทที่4บทที่5 now เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเวลาคิดถึงคนที่นับถือพระบาอัลคนที่นับถือพระบาอัลหลายครั้งก็มีโสเภณีที่จะขายตัวเพื่อเขา
ใช่
จะนมัสการ เป็นเรื่องอื่นแต่มันน่าสนใจมากที่ศาสนาแปลกๆศาสนาอื่นๆก็เขาเน้นถึงเซ็กส์อย่างมาก
ใช่
ก็มันแปลกมากแต่ anyway เราจะกลับมา โอเคก็มันน่าสนใจเขาไม่ใช่แค่ ทำชู้ก็เล่นชู้โดยนับถือรูปเคารพอื่นแต่เขาน่าจะร่วมกับโสเภณีที่ขายตัวเพื่อนมัสการพระบาอัลด้วย ก็เขาทำไม่ใช่แค่เป็นสัญลักษณ์แต่เขาทำด้วยความจริงด้วย เขาละทิ้งพระเจ้าเพื่อหาพระอื่นๆโอเคก็ในโฮเซียบทที่4ถึงบทที่13ก็พระยะเวห์พระเจ้าก็อ้างถึง ภาคเหนือก็เป็นเอฟราอิม โอเคเอฟราอิมก็เป็นเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ก็เลยเป็นเผ่าที่โฮเซียใช้เพื่ออ้างถึงอิสราเอล ก็เลยอย่าสับสนเวลาเห็นก็ต่อว่าเอฟราอิมโอเคเอฟราอิมก็เป็นอิสราเอลนี่แหละ โอเคเมื่อเราอ้างถึงบ่อยๆเฉพาะเวลาคิดถึงชาวอิสราเอลก็ไม่ซื่อสัตย์ เราเห็นว่าชาวอิสราเอลก็ยังทำพิธีต่างๆแต่ไม่ได้ทำด้วยใจ โอเคเขาไม่ซื่อสัตย์ เขาถือว่าเพราะพิธีกรรมที่เขาทำเขาถือว่ามันจะมีประโยชน์ มันคล้ายๆเป็นเครื่องพระที่เรามีในสังคมเรา ถ้าเรานับถืออย่างถูกต้องก็เราจะได้ผลดี ก็เขาคิดคล้ายๆกัน ถ้าเขาทำพิธีการอย่างถูกต้อง ก็พระเจ้าจะอวยพรเขาจะได้ดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว โอเค และเพราะเขาไม่ได้ทำด้วยใจก็พระเจ้าปฏิเสธลองดูในโฮเซอาบทที่6ข้อที่6บางคนจะใช้ข้อแบบนี้เพื่อแสดงว่าเราไม่ต้องไปโบสถ์เราไม่ต้องนมัสการด้วยกันโอเคลองดูบทที่6ข้อที่6ตอมช่วยอ่านให้เราฟัง
เพราะเราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา เราประสงค์ให้รู้จักพระเจ้ายิ่งกว่าประสงค์เครื่องบูชาเผาทั้งตัว
โอเคก็บางคนเขาจะตีความหมายผิดเขาจะถือว่าเห็นไหมชาวอิสราเอลเขาไม่ต้องถวายเขาไม่ต้องทำบัญญัติเขาไม่ต้อง จริงๆเขาต้องทำ แต่เขาทำเพราะแสดงออกที่เขาเชื่อในใจไม่ใช่เพื่อ ก็เหมือนเพื่อบังคับพระเจ้า จริงๆพระเยซูคริสต์อ้างถึงข้อนี้สองครั้งในมัทธิวบทที่9และมัทธิวบทที่12เพื่อต่อว่าชาวฟาริสีโอเคอันนี้แค่แสดงว่าไม่ว่าจะเราทำยังไงถ้าเราทำไม่จริงใจมันเปล่าประโยชน์และคิดว่าเราสามารถเห็นด้วยไหม ในดำรงชีวิตของเรา สมมติว่าเรามีภรรยาหรือเรามีสามี ที่บอกว่ารัก แต่เขาไปเล่นชู้แต่เขาซื้อดอกไม้เขาซื้อของขวัญเขาพูดหวานกับเราคิดว่าเราจะพอใจไหม
อย่าง <laughs> เค
ไม่
ไม่ไม่เพราะอะไร
วียง
จริงๆเขาทำทุกอย่างเขาคิดถึงวันเกิดของเราเขา ก็เลี้ยงดีก็เป็นแบบนั้นแต่เราจะยอมไหม
อ่ะ
ไม่
ไม่เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ทำจริงใจ
ใช่
ไม่แต่เขาไม่ได้ไปนอนกับใครเขาแค่เล่นชู้กับคนอื่น ก็เขาแชทกับคนอื่นก็มันแสดงว่าเขาไม่จริงใจ และไม่ว่าจะเขาให้เท่าไหร่ก็เราไม่ยอม
ใช่
เนาะไม่ใช่แสดงว่าเราไม่สนใจสิ่งที่เขาให้ เพราะว่าเป็นวิธีที่เราแสดงความรัก แต่เพราะเขาทำไม่จริงใจจริงๆเราจะไม่ยอมทำไมเราถือว่าพระเจ้าจะยอม ในโฮเซอาบทที่8ข้อที่1ลูกาช่วยอ่านให้เราฟัง
โฮเชยาบทที่8ข้อที่1บอกว่า จงจรด เขาสัตว์ที่ริมฝีปากของเจ้า เพราะอินทรีตัวหนึ่งบินอยู่เหนือพระนิเวศของพระยาเวห์ เพราะเขาได้หักพันธสัญญาของเรา และละเมิดธรรมบัญญัติของเรา
โอเคก็พี่น้องรู้จัก อินทรีตัวหนึ่งอินทรีคืออะไร
ซาตาน
เป็น
ซาตาน
ซาตานไม่ใช่
อินซีโก
โอเคเวลาเราคิดถึงอินทรีอันนี้หลายครั้งเราคิดถึงนกอินทรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างเช่นสัญลักษณ์อเมริกาใช่ไหมครับ
อือฮึ
เป็น eagle ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคแต่อินทรีอันนี้ก็มันไม่ใช่เป็น eagle ที่เรารู้จักต้องรู้จัก eagle ไหม โอเค
อินทรี
อันนี้เป็นไม่ทราบ คำว่าอะไรแต่สัตว์นี้ก็เป็นนกที่กินเนื้
ศพเลย
อ๋อเรียกว่า
อที่เน่าเสีย
แรง
อะไรแร้ง
แรง
แรง
ถ้าเป็นคนไทยแร้ง
แรงโอเคก็เป็นนกนั้น
อืม ทำไมเขาแปลว่าอินทรี
ใช่
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
จง
โอเคแต่เราเห็นว่าบินอยู่เหนือพระนิเวศของพระยาเวห์ โอเคเพราะเขาได้หักพันธสัญญาของเรา
ใช่
เห็นไหมเวลาเราแปลว่าอินทรี มันบินเหนือ พระนิเวศของพระเจ้ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่
ใช่
แต่เราเวลาคิดถึงเป็นนกแรงใช่ไหม
ใช่
โอเคมัน make sense ใช่ไหมครับเรานึกภาพไหม
ใช่ ใช่
ก็เหมือนพระนิเวศของพระเจ้ามันเน่าเสียมันตายแล้ว
ใช่ ใช่
ก็มีนกที่จะกินเนื้อก็มันจะลงมากิน โอเคก็แสดงว่าพิธีของเขามันเสีย มันไม่มีประโยชน์และพระเจ้าถือว่ามันเป็นศพโอเคเวลาคิดถึง ภาคเหนือตั้งกษัตริย์ของตนเองเขาสร้างรูปเคารพของตนเองเขาสร้างพระนิเวศของเขาเองเขาทำทั้งหมดของเขาเองแต่เขาทำคล้ายๆยูดาห์เขาทำคล้ายๆที่เราเห็นในพระคัมภีร์เขามีพระนิเวศเขามีปุโรหิตเขามีกษัตริย์ก็มีทุกอย่างเหมือนสมควรแต่ทั้งหมดเป็นเท็จ ถ้าเราไปเที่ยวที่โน่นเราอาจจะถือว่าเฮ้ยเป็นชาวอิสราเอลแท้ๆแต่จริงๆเขาเป็นคนเท็จ หน้าเหมือน แต่ข้างในมันไม่เหมือนในบทที่9ข้อที่3โอเคคิดว่ามนใช่ไหม
เขาจะไม่ได้อยู่ในแผ่นดินของพระยาเวห์ แต่เอฟราอิมจะกลับไปยังอียิปต์ เขาจะรับประทานอาหารมลทินในอัสซีเรีย
โอเค ก็ในอันนี้เราเห็นโฮเซยากำลังพยากรณ์ว่าพระเจ้าจะทำลายอิสราเอลก็อิสราเอลจะไม่อยู่ในที่ดินโอเคและนั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในแผ่นดินของพระยะเวห์ มันไม่ใช่เป็นแผ่นดินของอิสราเอลแต่เป็นแผ่นดินของพระยะเวห์และแค่พระเจ้าเป็นเจ้านายที่อนุญาตเขาอาศัยอยู่เท่านั้น และเวลาพระเจ้าเบื่อเขาก็พระเจ้าละทิ้งเขาออกไปได้ โอเคและเราเห็นว่าเขาจะกินอาหาร มลทิน ในอัสซีเรีย โอเคอันนี้เป็นคำพูดเราเห็นว่าอียิปต์โอเคอียิปต์และอัสซีเรียโอเคก็ทั้งสองก็เป็นศัตรูเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับคนที่เกลียดพระเจ้าโอเคและเราเห็นในบทที่10ข้อที่7อย่าลืมเขาเขียนอันนี้ก่อนอัสซีเรียก็เป็นราชอาณาจักรมันใหญ่
อือฮึ
โอเคชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลอาณาจักรอิสราเอลก็ยังเป็นที่เจริญยังเป็นที่ดีมัน ดูเหมือนไม่มีใครชนะได้ โอเคลองดูในบทที่10ข้อที่7มนช่วยอ่านอีกครั้งหนึ่ง
กษัตริย์ของสะมาเรียจะพินาศเหมือนเศษไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
โอเคก็เราเห็นว่าเศษไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำก็มันจะลอยออกไปและเราเห็นว่ากษัตริย์ของอิสราเอลก็จะไม่อยู่สม่ำเสมอก็จะลอยออกไปอีกวันหนึ่งจะไม่มีกษัตริย์ของอิสราเอล โอเคและอันนั้นเป็นคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออัสซีเรียมาชนะ และจริงๆหลังจากนั้นมันลอยไปจริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นไม่มีกษัตริย์ของอิสราเอลต่อไปในบทที่11ก็เราเห็นรูปภาพที่พระเจ้าเป็นบิดา และอิสราเอลก็เป็นลูกและบทที่11เป็นบทที่น่าสนใจ เพราะว่าเราเห็นว่าพระเจ้ากำลังนึกถึงช่วงเวลาที่อิสราเอลก็เหมือนเป็นลูกที่เริ่มเดินได้ ก็ พระยะเวห์เรียกเขาออกจากอียิปต์เหมือนเป็นเด็กที่เริ่มเดินได้ เริ่มรู้บิดาคือใคร ก็ พระเจ้าก็นึกถึงเรื่อง ของเรื่องที่เขาเป็นผู้อพยพ และต่อไปบอกว่าเราสอนให้อิฟราอิมเดินได้ เราจะ ยกเข็นของเขาเพื่อเขาสามารถเรียนรู้จะเดินได้ยังไง โอเคก็เราเห็นมันเหมือนพระเจ้ารักจริงๆพระเจ้าช่วย เวลาเขาเดินแรกใครอยู่กับเขาก็พระเจ้าอยู่ ก็เลยมันน่าเสียใจมาก ที่เขาเป็นกบฏต่อลองดูและคิดถึงความรู้สึกของพระเจ้าในบทที่11ข้อที่8ต้องช่วยอ่าน
บทที่อะไรครับ
บทที่11ข้อที่8
โอเอฟราอิมเอ๋ย เราจะให้เจ้าแก่ผู้อื่นได้อย่างไร โออิสราเอลเอ๋ย เราจะมอบเจ้าแก่ผู้อื่นได้อย่างไร เราจะให้เจ้าเป็นเมืองอัดมาได้อย่างไร เราจะทำให้เจ้าเป็นเมืองเศโบยิมได้อย่างไร จิตใจของเราปั่นป่วนอยู่ภายใน ความเอ็นดูของเราก็คุกรุ่นขึ้น
นี่น่าสนใจนี่เป็นอารมณ์ของพระเจ้า และเวลาเราอ่านอย่างเช่นในข้อที่3ก็เราเห็นว่า แต่เรานี่แหละสอนเอฟราอิมให้เดิน เราอุ้มเขาทั้งหลายไว้ แต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นผู้รักษาเขาให้หาย แต่ในข้อที่8ก็เราจะมอบให้ชนชาติอื่นได้ยังไง ก็เหมือนจิตใจมันเหมือน วัดแตกไม่ใช่แตก
แตก
แตก แตก เหมือนใจแตก เนาะพระเจ้าไม่ใช่แค่เป็นผู้ที่เหมือน ก็พระเจ้ามีอารมณ์ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นแต่ แม้แต่พระเจ้ามีอารมณ์เราเห็นว่าพระเจ้าจะให้เขาเป็นทาสของชนชาติอื่น พระเจ้าจะให้เขาทำโอเคนะอันนี้ไม่ใช่เป็นคำสอนตรงๆเกี่ยวกับบิดากับลูก แต่จริงๆเวลาเราเห็นว่า บิดาในครอบครัวสมควรจะประพฤติเหมือนพระเจ้า และเราเห็นว่าเด็กสมควรจะเชื่อฟังพ่อ ก็เราคิดถึงอิสราเอลกับพระเจ้า และบางครั้งลูกของเราเราสมควรจะประพฤติยังไงไม่ใช่แค่ตามใจเขาตลอด แต่บางครั้งเราต้องมอบให้แก่คนอื่น เราต้องมอบให้เขากินสิ่งที่เขาปลูกไว้ โอเคแต่พระเจ้าพูดต่อไปว่าพระเจ้าจะไม่ทำลายเขาทั้งหลาย โอเค แต่ ก็พระเจ้าจะยังดูแลยังมีคนเหลืออยู่ โอเคและในบทที่11ข้อที่10ถึงข้อที่11เราจะไม่อ่านแต่พระเจ้าบอกเหมือนเสียงของสิงโตก็จะเรียกเขากลับมาในบทที่12ถึงบทที่13โอเคก็โฮเซียกล่าวถึงความผิดบาปของอิสราเอลและการพิพากษาที่จะเข้ามาเร็วในชีวิตของโฮเซียสวยมาก ชาวอิสราเอลก็เจริญ มีเศรษฐกิจดี แต่ในบทที่12ข้อที่7ถึงข้อที่8ก็เราเห็นว่าเขาทำไม่ซื่อสัตย์ตามเศรษฐกิจลองดูในบทที่12ข้อที่7ถึงข้อที่8นะครับ
บทที่ 12 ข้อที่ 7 ที่ 8 บอกว่า เขาเป็นพ่อค้า ในมือของเขามีตราชู ขี้ฉ้อ เขารักที่จะกดขี่ เอฟราอิมกล่าวว่า แท้จริงข้าเป็นคนมั่งมี ข้าหาทรัพย์เพื่อตนเอง
โอเคเราเห็นว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ ในการใช้เงิน โอเคแต่เขาถือว่าเขาเก่งเขาถือว่าเขาดี โอเคแต่ก็เราเห็นต่อไปพระเจ้าก็อ้างว่าเรานำคุณออกจากประเทศอียิปต์ โอเคเราเป็นคนที่ดูแลเวลาเป็นผู้อพยพก็พระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลซื่อสัตย์แต่เขาตอบไม่ซื่อสัตย์โอเคก็เลยในบทที่13ก็เราจะเห็นการพิพากษาของพระเจ้าบทที่14คำร้องทุกข์เพื่ออิสราเอลกลับใจโอเคในบทนี้ พระยาเวห์ก็เน้นถึงว่าจะรักษาดูแลให้เขาขึ้นดีถ้าเขาแค่กลับใจและสุดท้ายเราเห็นว่าใครฉลาด ก็เขาจะตามทำเราทำตามสิ่งเหล่านี้ โอเคก็เราเห็นเป็นหัวข้อสำหรับสิ่งที่เราอ่านต่อไป นะลักษณะที่เราเห็นในโฮเซียเราไม่ค่อยเห็นการพิพากษาอย่างตรง
อือฮึ
เราไม่ค่อยเห็นการพิพากษาละเอียดเราเห็นว่าเขาจะเป็นเฉลยของอัสซีเรีย เราเห็นว่า พระเจ้าจะพิพากษา และเราเห็นว่าพระเจ้า อกหักโอเคเพราะนั่นเป็นคำที่พยายามหา <laughs> อกหักโอเคเพราะเขาเป็นกบฏ พระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเราเห็นความรักของพระเจ้าอันใหญ่มาก และเวลาเราคิดถึงบทที่1บทที่3คล้ายๆเป็นการแนะนำเราคิดถึง โฮเซีย กับภรรยาโกเมอร์ และคิดว่าโฮเซียรู้สึกยังไงเวลาโกเมอร์กลับเป็นโสเภณีคิดว่าร้องไห้ไม่ได้ ก็อาจจะอยากฆ่าตัวตายก็จะเห็นคนเป็นกบฏอย่างนั้น มันไม่ใช่นิดหน่อยไม่ใช่แค่เล่นชู้คนหนึ่ง แต่เขาก็ทำธุรกิจเป็นโสเภณีมันแย่มากเลย และ คิดว่าพระเจ้ารู้สึกยังไงเวลาเราเล่นชู้เช่นกัน โอเคและ เพื่อโบนัสจำได้ไหมสิ่งที่เราศึกษาในรวีศึกษาเกี่ยวกับการอภัยของความบาป โอเค เวลาเราคิดถึงความบาปเรานิยมคิดถึงสิ่งใหญ่ๆแต่จริงๆหลักความบาปทุกอย่างเป็นความผิดต่อพระคุณของพระเจ้าหรือ ขาดพระคุณของพระเจ้า อันนั้นเป็นหลักความผิดของเรา ก็เลยเวลาเราคิดถึงเราเล่นชู้ต่อพระเจ้า เราเล่นชู้ของพระเจ้าเวลาเราไม่ขอบพระคุณ เราเล่นชู้ต่อพระเจ้าเวลาเรา ไม่แสดงความรักต่อเพื่อนบ้านเรา เราเล่นชู้เวลาเราแค่ไม่ให้เกียรติพระเจ้าเหมือนสมควร สิ่งใหญ่ๆมันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในใจ เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ขอบพระคุณพระเจ้า โอเคอันนี้เป็นโฮเซียโอเคเราสำรวจอย่างเร็ว แต่จริงๆเราสามารถเข้าไปศึกษาละเอียดมาก แต่ไม่ใช่เป็นจุดประสงค์ของวิชานี้จุดประสงค์จะให้เราเข้าใจภาพใหญ่เพื่อเราสามารถเข้าไปตีความหมายและศึกษาเองได้ โอเคมีคำถามเกี่ยวกับโฮเซียไหมครับ
นี่ก่อนที่ภาคเหนือจะเป็นเชลย
ใช่ครับ
อัสซีเรีย
ใช่ นี่เป็นยุคของเยโรโบอัมที่สอง เยโรโบอัมที่สองเป็นกษัตริย์สุดท้ายของภาคเหนือที่แข็งแรง หลังจากนั้นมีคิดว่ามีหกกษัตริย์ที่อ่อนแอ อ่อนแอไปเรื่อยๆจนถึงเขายอมแพ้ต่ออัสซีเรีย แต่พันธกิจของโฮเซียส่วนมากเป็นช่วงที่ภาคเหนืออิสราเอลหรือเอฟราอิมเขาเจริญเขาแข็งแรงอยู่
ก็โฮเซยานี่เขาก็ประกาศตลอดระยะเวลาที่กษัตริย์เยโรโบอัมเป็นกษัตริย์เลยใช่ไหมคะหลายหลายปีเลยใช่ไหม
ใช่ น่าจะหลังกษัตริย์เยโรโบอัมด้วย
อ๋อหลายปีเลย
ใช่ครับ ใช่เป็นเวลานานแต่เราไม่ทราบอันนี้เป็นคำที่เขาประกาศหรือเขาบันทึกเราไม่ค่อยทราบเท่าไหร่
อืม
โอเคเขาน่าจะประกาศบ้าง แต่อันนั้นเป็นลักษณะที่ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ถ้าเขาประกาศบ้างเขาก็น่าจะประกาศว่าภรรยาเขามีชู้
ใช่
เขาน่าจะทำเป็นภาพหรือเปล่าเหมือนกับเอเสเคียล
โอ้ยโอ้ย อืม
ไม่ใช่เอเสเคียล
เยเรมี
ไม่ใช่ครับ
แต่จริงๆเขาทำเหมือนเยเรมีเพราะเยเรมีเขาเปลือยกาย
จริง
ก็เขาทำหลายสิ่งหลายอย่างเขาต้องมีเอก
ที่มี ที่ล็อกที่คอ
ใช่
อืม
ก็เขาทำหลายอย่างทุกคนน่าจะถือว่าเขาบ้า
อืม
แต่จริงๆเขาทำเพื่อคนสามารถมองเห็น และเวลาเขานึกถึงลักษณะของเขาก็เขาสามารถนึกถึงลักษณะของตนเองต่อพระเจ้า
อืม
นั้นรูปแบบที่เกิดขึ้นจริงๆ
ใช่แต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยยอม
มันก็เป็นก่อนเกิดก่อนอันนี้ไหมเกิดก่อนพวกอิสยาห์เยเรมีย์อะไรพวกนี้ไหม
จริงๆเขาอยู่ในยุคของอิสยาห์แต่เขาน่าจะอยู่ก่อนเยเรมีเพราะว่าเยเรมีเป็นผู้เผยพระวจนะในช่วงเวลาที่ภาคใต้เป็นเชลย
อืม
อันนี้ยังไม่เป็นอะไรเลย
ยังไม่เป็น
ภาคเหนือต้องภาคเหนือ
โอเคแต่เขาอยู่ในยุคของอิสยาห์
อื
ทีนี้ภาคเหนือต้องเป็นเชลยก่อน
ใช่
ภาคใต้
แต่จริงๆในยุคของโฮเซียก็ อามอสก็น่าจะเป็นผู้เผยพระวจนะ โยนาน่าจะเป็นผู้เผยพระวจนะก็เช่นกัน
ร่วมกัน
อยู่ในยุคเดียวกัน
ใช่เป็นยุคเดียวกัน แต่อาจจะเป็นคนละปีอาจจะเป็นคนละที่เขาอาจจะไม่รู้จักกัน
อืม
จะเป็นคนละภาค แต่ช่วงเวลาเดียวกัน
ใช่ โอเคมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
อย่างอื่นมันทำเป็นการบ้านอันนี้ได้ไหม
การบ้าน